ตอนเปิดไฟทั้งบ้านเพื่ออะไร จะไปงานเลี้ยงต่อกลับบ้านค่ำเหรอครับ
อยู่คนเดียวได้นะลูก
ได้ครับ ชวนเพื่อนๆมาอยู่เป็นเพื่อนดีกว่า
เฮ้ยเราจะมานั่งเหงาๆกันแบบนี้เหรอเพื่อนๆ
เล่นซ่อนหากันดีกว่ามะ
ได้ตกลงในฐานะที่ปังปอนเป็นเจ้าบ้านนายต้องเป็นคนปิดตาก่อนเอาละทุกคนหาที่ซ่อนได้แหว
หาหนึ่งสองสาม ฮะ นึกว่าจะหาไม่เจอเหรอเฮ้ยนี่ไง แปะเล่ง บ้านเราอยู่แล้วต้องหาเจอแน่ๆฮะเฮ้ยที่นอนเรานุ่มจังเลย ฮ่า เฮ้ยฮะเห็นหัวไปไว้แปะหอง เฮ้ยนึกว่าจะรอดพ้นสายตาปังปอนเหรอ
ช่วยด้วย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 
เอ๊ะทำไมเปิดไฟทั้งบ้านเลยนะจ๊ะพ่อ
เอ๊ะกลับมาแล้ว
ฮะนี่บ้านหรือว่ายานอวกาศคะการผลิตกระแสไฟฟ้าแต่ละครั้งนั้นต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมากมันทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกส่งผลทำให้โลกของเราไม่สามารถระบายความร้อนออกไปได้เราต้องช่วยกันใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดตรงไหนไม่ใช้ก็ปิดซะ
แย่แล้ว
แมลงสาบ
ของปลอมนะแม่